นี่คุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาไม่รู้จักเคาะประตูไม่มีมารยาท
เมียคุณห้านิสัยแย่เนาะชอบมาวุ่นวายออฟฟิศเราตลอด
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ
ที่ผู้ช่วยเคนโดนไล่ออกอะก็เพราะเมียเขาเนี่ยแหละที่ไม่ชอบขี้หน้า
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
ตำแหน่งเล็กหรือใหญ่ คุณก็ไม่มีสิทธิ์มารังแกคนอื่นแบบนี้
อย่าไปคิดมากเลย
ครับผมฝั่งนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
นี่มันอะไรเนี่ย ไม่เห็นรู้เรื่องเลย แค่ฉันชี้นิ้วสั่งให้ไล่ใครออกอ่ะ ก็โดนแล้วอืม
พี่แอบเอาไว้ห้าแสนเลย
แกเพิ่งมาใหม่นะสิ ก็เลยไม่รู้จักฉันนะ
จริงเหรอพี่
อืม
เดี๋ยวฉันจะให้สามีฉันน่ะช่วยดูแลแกเป็นพิเศษเลย
ครับผมท่านประธานครับเรียบร้อยดีครับครับเงินโบนัสผมจัดการแจกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับครับผมฝั่งนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับครับผมดูแลสุขภาพนะครับ
พี่ห้าวันนี้เราไปกินอะไรกันดีคะ
กินสเต็กดีไหม
อืม ก็โอเคเนอะ
อืมเนี่ยเพิ่งได้ข่าวดีบริษัทอะให้เงินโบนัสมาล้านหนึ่งอะ
โอ้
พี่แอบเอาไว้ห้าแสนเลย
โห
อยากได้อะไรบอกนะเดี๋ยวพาไปซื้อ
พิมพ์เนี่ยโชคดีมากเลยอะที่มีพี่ห้าเป็นแฟนเนี่ย
ต้องแน่อยู่แล้วระดับพี่ห้านี่ไปเอาไปกันเถอะ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณห้าอยู่ไหมคะ
มีอะไร พี่ห้าไม่ว่าง มีอะไรก็บอกฉันได้
อ่าต้องขอโทษด้วยนะคะเรื่องของบริษัทต้องรายงานคุณห้าเท่านั้นนะคะ
นี่ฉันเป็นเมียพี่ห้านะ แกเพิ่งมาใหม่นะสิ ก็เลยไม่รู้จักฉันอะฉันบอกให้เอามานี่ไง
ไม่ได้จริงๆค่ะงั้นเดี๋ยวหนูค่อยเข้ามาใหม่นะคะ
อ้าวน้องชิงเป็นอะไรทำไมดูหน้าเศร้า
เป็นไงอะพี่เมียคุณห้านิสัยแย่เนาะชอบมาวุ่นวายออฟฟิศเราตลอด
ๆอย่าไปคิดมากเลย ขนาดพี่อะครั้งก่อนยังโดนใช้ไปซื้อนู่นซื้อนี่เงินก็ไม่เคยจ่าย
จริงเหรอพี่
เนี่ยที่ผู้ช่วยเคนโดนไล่ออกอะก็เพราะเมียเขาเนี่ยแหละที่ไม่ชอบขี้หน้า
หืมหนูไม่ชอบเลยนะคนแบบเนี้ย
อืมอย่าไปคิดมากเลยทำงานต่อเถอะ
ผู้จัดการ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาไม่รู้จักเคาะประตูไม่มีมารยาท
แล้วนี่ไม่ทราบว่าคุณเป็น
ฉันก็เป็นเมียผู้จัดการคุณไง เขาออกไปธุระข้างนอกแล้ว
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมค่อยมาใหม่
เดี๋ยวก่อน ฉันกินมะม่วงเผ็ดมาก ช่วยไปเอาน้ำให้ฉันแก้วสิ
โอเคอ่ะน้ำคุณ
เดี๋ยวก่อน ฉันอยากกินมะม่วงหวานอ่ะช่วยปอกให้ฉันหน่อยสิ
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ
เกินไปอะไร แกก็แค่พนักงานกระจอกกระจอกคนหนึ่งอ่ะฉันสั่งให้ปอกก็ปอกไม่ต้องมาพูดเยอะ
ได้ อ่ะมะม่วงคุณเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อนในมือถืออะไรไว้เหรอ
เอกสารอะ
อ๋อที่แท้แกก็เป็นคนส่งเอกสารมาให้สามีฉันตรวจอะสิ ไหนเอามาให้ฉันดูสิ
ได้
นี่มันอะไรเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องเลย นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนเราอะต้องรู้จักวางตัวเข้าหาผู้ใหญ่ โดยเฉพาะพนักงานตำแหน่งเล็กๆแบบแกอะถ้าไม่รู้จักเอาใจหัวหน้าบ้างอะจะอยู่รอดได้ยังไง
ตำแหน่งเล็กหรือใหญ่คุณก็ไม่มีสิทธิ์มารังแกคนอื่นแบบนี้
เป็นลูกน้องอ่ะต้องรู้จักฉลาดบ้างไม่ใช่ซื่อบื้อแบบเนี้ยครั้งก่อนอ่ะผู้ช่วยเคนอ่ะก็แบบนี้แหละโง่ก็เลยโดนสามีฉันไล่ออกไง
อ๋อที่แท้ผู้ช่วยเคนอ่ะก็โดนไล่ออกด้วยเหตุผลพวกนี้ใช่ไหมสามีคุณคงใหญ่โตมากเลยสินะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วทั้งบริษัทเนี้ยนอกจากบอสที่อยู่ต่างประเทศแล้วอ่ะที่เหลือทุกคนก็ต้องฟังที่สามีฉันสั่งแล้วเขาอ่ะก็เชื่อฟังฉันมากด้วยสิแค่ฉันชี้นิ้วสั่งให้ไล่ใครออกอ่ะก็โดนแล้ว อ้อนี่ได้ข่าวว่าบริษัทแจกโบนัสนี่ เอามาให้ฉันสักห้าพันสิ เดี๋ยวฉันจะให้สามีฉันน่ะช่วยดูแลแกเป็นพิเศษเลย
คุณรังแกคนอื่นแบบนี้มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอ
อ๋อคุณหัวครับ มา
ที่รักกลับมาแล้วเหรอคะที่รักช่วยไล่พนักงานคนนี้ออกเลยนะคะนิสัยมันแย่มาก
หยุดพูดได้แล้วคนนี้คุณหัวนะ
หัวไหนเหรอแล้วทำไมต้องหยุดพูดด้วย
ก็คุณหัวประธาน Mahanakhon Channel ไง
ฮะท่านประธานคะคือเมื่อกี้ฉันล้อเล่นอะนะคะไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
นั่งก่อนคุณอ่ะ ผมสั่งเขาไม่ได้แต่กับคุณอ่ะผมคงสั่งได้นะ
อ่าผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณหัวน่าจะมีอะไรเข้าใจผิดครับผม
เดี๋ยวคุณไปที่แผนกฝ่ายบุคคล แล้วไปทำเรื่องลาออกซะ
ให้โอกาสผมได้แก้ตัวอีกสักครั้งนะครับ ผมขอโทษจริงๆครับ
พนักงานอย่างคุณอ่ะการงานไม่ตั้งใจแถมยังชอบรังแกลูกน้อง ทำอะไรตามใจตนเองโดนแบบนี้แหละมันสมควรแล้ว ผมให้เวลาคุณอีกหนึ่งชั่วโมงนะคุณรีบเก็บข้าวของแล้วออกจากบริษัทนี้ซะ
คุณหัว คุณหัวครับ